เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันในเกม ROX กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาแนะนำการอัพ skill นะครับของอาชีพพระนั่นเอง <laughs> นี่เจ้าพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสำหรับคนที่เล่นสายพระหรือว่า priest เนี่ยเราจะอัพ skill ไปในทิศทางไหนมันถึงจะดีที่สุดนะครับรวมไปถึงนะฮะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยพิเศษเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการรี skill ให้ดูด้วยนะครับว่าสำหรับ skill ที่ผมไม่ได้เลือกใช้เนี่ยถ้าเราอัพมาใช้งานจริงๆเนี่ยความแรงมันจะสู้ skill ที่ผมแนะนำได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูรีวิว skill ทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ โดยสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเงินเกม ROX ราคาถูกนะครับผมก็แนะนำเป็นร้านเติมเกม OverTopup ร้านนี้เลยท่านผู้ชมเพราะนอกจากจะเติมเกมในราคาที่ถูกแล้วเนี่ยเขาก็ยังสะดวกแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็เติมเกมกับเจ้าร้านนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็ได้เอาลิงก์ของเจ้าร้าน OverTopup ร้านนี้เนี่ยแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาแนะนำสถานที่ที่เอาไว้ทดสอบ skill ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับโดยให้เราเนี่ยกลับมาที่เมืองพอนเทล่านะครับหรือว่าเมืองแรกเกิดนั่นแหละแล้วก็เลื่อนมาที่ด้านล่างสุดของแผนที่นะครับฝั่งขวามือตรงนี้เลยนี่ที่ผมเอาเมาส์วงไว้ตรงนี้เลยนะครับโดยเมื่อท่านผู้ชมวิ่งมาถึงมุมนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเจอฉากแบบนี้เลยนะครับนี่มีหุ่นฟางนะครับเอาไว้ทดสอบ skill เต็มไปหมดเลยซึ่งให้เราเนี่ยกดวิ่งเข้ามาได้เลยนะครับนี่มันจะมีเข้าสู่สนามฝึกซ้อมนะครับก็ให้เรากดเข้ามาได้เลยท่านผู้ชมทีนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเลือก monster นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะฝึก skill นะครับหรือว่าทดสอบ skill กับ monster ตัวไหนนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่า monster ที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะไม่สามารถสร้าง damage ให้เราได้เลยนะเรียกได้ว่าเป็น monster ที่เอาไว้ให้เราเนี่ยคอยลง skill ดู damage อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับโดยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวมัมมี่ตัวนี้ก็แล้วกันนี่เลเวล56นะครับจัดไปครับผมแล้วพอเราได้มัมมี่มาแล้วนะครับนี่โอ้โหมา6ตัวเลยนะครับเห็นไหมมันตีเราแล้วก็ damage ไม่ขึ้นเลยนะครับเรียกได้ว่ายืนเป็นอมตะเลยท่านผู้ชมแต่ว่าตัวของ monster เองเนี่ยเวลาโดน damage ของเราไปก็มีเลือดลดแล้วก็มีตายเหมือนกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill กันก่อนดีกว่านะครับโดย skill ที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะอยู่ที่แถวล่างเลยท่านผู้ชมพอดีแถวเป๊ะๆเลย8 skill นะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไปดูช่องอื่นมาแล้วนะครับแล้วก็มองว่า skill ที่ผมอัพเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับแต่แน่นอนนะฮะว่า skill ทั้ง8ตัวนี้เนี่ยใช้ในส่วนของคลาสที่เป็น priest นะครับหรือว่าคลาสที่2นั่นเองส่วนตอนที่เราอยู่คลาสที่1นะครับการเลือก skill หรือว่าอัพ skill เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะ และแน่นอนนะครับว่าพอเราขึ้นเป็น High Priest class ที่ 3 เนี่ย การอัพ skill นะครับก็จะไม่ใช่แบบนี้อีกแล้วเหมือนกันท่านผู้ชม ก็ต้องมีการ re skill กันใหม่ด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าในส่วนของ Priest นะครับหรือว่าคลาส2เนี่ยเรามาดูดีกว่านะครับว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ โดย skill ที่ 1 ที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็น skill heal นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของคลาส1เลยนะ ซึ่งนอกจากมันจะสามารถ heal ให้กับเราหรือว่าเพื่อนในปาร์ตี้ของเราได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะสร้าง damage ให้กับ monster ที่เป็นเผ่า demon แล้วก็เผ่า undead ได้อีกด้วยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ heal ได้แค่ทีละคนนะ หรือว่าสร้าง damage ก็สร้างได้แค่ทีละ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ แต่บอกท่านผู้ชมได้เลยว่าทั้ง heal ก็แรงหรือว่าสร้าง damage เองเนี่ยก็แรงด้วยเช่นกันนะครับ รวมไปถึงนะครับความพิเศษของ skill ตัวนี้เนี่ยเขาบอกไว้ด้วยนะครับว่ายิ่งตัวละครของเรามีค่า INT เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันจะเอาไปคูณ damage ให้กับเจ้า skill ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ heal ก็แรงขึ้น หรือว่าสร้าง damage ให้ monster เนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมา skill ที่2นะครับก็จะเป็น skill buff แล้วนะครับเจ้า skill Blessing ตัวนี้เลยท่านผู้ชม โดยความสามารถของเขานะครับก็คือเพิ่มค่า stat นะครับไม่ว่าจะเป็น Strength Dex แล้วก็ INT นะครับรวมไปถึงยังลบล้าง effect debuff ต่างๆ ให้กับเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ย skill เสริมของเขานะครับก็ยังเพิ่ม AGI อีก 20 แต้ม และนอกจากนี้เนี่ยยังเพิ่ม moving speed นะครับหรือว่าความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยอีก 20%แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยอีก 150 แต้มเลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้า buff ตัวนี้บอกเลยว่าได้ทั้งเราด้วย แล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ของเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับและต่อมา skill ที่ 3 นะครับก็จะเป็น skill Kyrie ตัวนี้เลยท่านผู้ชมนี่เป็น skill สร้างโล่ป้องกันนะครับโดยเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยมันสามารถสร้างโล่ได้แค่ครั้งละ 1 โล่เท่านั้นนะครับซึ่งเราต้องเลือกเลยนะ ว่าเราจะเอาโล่ตัวนี้เนี่ยใส่ให้กับตัวของเราเองก็ได้ หรือว่าเราจะใส่เจ้า skill โล่ตัวนี้เนี่ยให้กับเพื่อนในปาร์ตี้ของเราคนใดคนหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยความสามารถของเจ้าโล่ตัวนี้นะครับมันบอกไว้ว่าจะสามารถป้องกัน damage นะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10 ครั้ง หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ HP เป้าหมายนะครับก็คือไม่เกิน 30%ของ Max HP ของคนที่ได้รับโล่นั่นเองนะผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับทั้งช่วยชีวิตเราได้ด้วย แล้วก็คอย support ตัวแท้งในปาร์ตี้ของเราได้อีกด้วยนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยผมย้ำก่อนนะครับว่าเราต้องเลือกนะว่าจะใส่ skill นี้ให้กับใครนะครับเพราะมันเลือกใส่ได้แค่คนเดียวในปาร์ตี้เท่านั้นนะนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับและต่อมา skill ที่ 4 นะครับก็ยังคงเป็น skill buff เหมือนเดิมนะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชม ซึ่งความสามารถของ skill ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราและเพื่อนในปาร์ตี้ของเราทั้งหมดนะครับมีค่า P Attack นะครับหรือว่า damage กายภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10%นั่นเอง ต่อมาเรามาดู skill ที่ 5 กันนะครับนี่เจ้าตัวนี้ก็ยังคงเป็น skill buff อีกแล้วนะครับโดยเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มค่า luck นะครับ 40 จุดให้กับเราด้วย แล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ทั้งหมดของเราด้วยนะครับ แต่มันจะมีพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของตัวเราเองเนี่ยเราจะได้ค่า critical เพิ่มขึ้นมาอีก 50%ด้วยนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้า skill buff ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีผลกับพระค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกับ skill Turn Undead นะครับ นี่อยู่ด้านล่างเลยท่านผู้ชม เรียกได้ว่าเป็น skill จุดขายของอาชีพพระเลยก็ได้นะครับ นี่เจ้า skill ตัวนี้ โดยเจ้า skill Turn Undead ตัวนี้เนี่ยมันคือ skill การโจมตีเดี่ยวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรแรงนะผู้ชม แต่คำว่าโคตรแรงของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะแรงทุกดอกนะ แต่เขาจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ นี่เขาบอกว่าการโจมตีเนี่ยเราสามารถที่เอา skill ตัวนี้นะครับโจมตีใส่ monster หรือว่าบอสธรรมดาทั่วไปก็ได้นะครับ แต่ความแรงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมายเท่าไหร่ท่านผู้ชม แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาเจ้า skill Turn Undead ตัวนี้นะครับมาโจมตีใส่ monster ที่เป็นพวกเผ่า Undead ความแรงของมันจะเพิ่มอีก 50% เลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีโอกาสติดเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ซึ่งเจ้าเอฟเฟกต์ที่ว่าเนี่ยก็คือสามารถฆ่า monster ให้ตายได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยด้วยโอ้โห บอกเลยว่าต่อให้เลือดมอนเป็นแสนสองแสนเนี่ยก็อาจจะโดนทีเดียวตายเลยก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะติดเอฟเฟกต์พิเศษนะครับที่ว่าโดนทีเดียวตายเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่า INT แล้วก็ค่า luck ของตัวเรานั่นเองนะผู้ชม ฉะนั้นแล้วให้ย้อนกลับมาที่ skill buff ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมเพิ่มค่า luck 40 แต้ม เท่ากับว่ามันจะสามารถทำให้เจ้า Turn Undead ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสติดเอฟเฟกต์พิเศษนะครับก็คือยิงมอนทีเดียวตายเลยเนี่ยมากยิ่งขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม บอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปทดสอบ skill ให้ดูด้วยนะฮะ และย้ำก่อนเลยนะว่าใครที่เล่นพระเนี่ย skill Turn Undead ต้องใช้นะครับ ทีนี้ skill ต่อมานะครับที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็น skill passive แล้วนะครับอยู่ข้างๆ Turn Undead เนี่ยแหละ โดยเจ้า skill passive ตัวนี้เนี่ยผมอัพอยู่ที่เลเวล 5 เลยนะครับ ซึ่งเขาบอกไว้ว่ามันจะสามารถทำให้ตัวของเราเนี่ยโดน skill นะครับหรือว่าโดน damage ของเผ่า demon แล้วก็เผ่า undead เนี่ยเบาลงถึง 20%เลยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมว่าตัวนี้ต้องอัพเลยนะครับเพราะว่าสำหรับใครที่เล่นพระเนี่ยในส่วนของการเก็บเวลเนี่ยท่านผู้ชมเราไม่สามารถไปเก็บเวลกับมอนตัวอื่นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเก็บเวลได้กับมอนที่เป็นพวก demon หรือว่า undead เท่านั้นนะฮะและยิ่งถ้าท่านผู้ชมไปลงพวกดันโอซิลิสที่เขาบอกว่ายากๆด้วยเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งอัพตัวนี้เต็มนะ เวลาไปลง dungeon พวกนั้นเนี่ยเราก็จะโดนเบาลง 20%ด้วยนะครับเพราะว่าทั้งมอนทั้งบอสในดันโอซิลิสเนี่ยก็จะเป็นพวก undead ทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดู skill ต่อมานะครับ อันไหนวะนี่ไง skill ชุบชีวิตนะครับเจ้าตัวนี้พลาดไม่ได้เลยท่านผู้ชม ใครเล่นพระเนี่ยอันนี้ไม่อัพคือไม่ได้เลยนะ เพราะอย่างที่ท่านผู้ชมรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยต่อให้เราไม่ได้เป็นพระเนี่ยเราก็สามารถชุบชีวิตให้กับเพื่อนได้นะครับก็คือให้ใช้ใบชุบสีเขียวเนี่ยแหละแล้วก็ลงไปนั่งชุบชีวิตนะครับแล้วบอกเลยว่าใช้เวลาโคตรนานเลยนะครับแต่สำหรับพระเนี่ยเขาต่างออกไปท่านผู้ชม เพราะว่าพระมี skill ชุบตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าไล่แป๊บเดียวนะครับก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้1คนแล้วนั่นเอง แล้วที่สำคัญเนี่ย cooldown เขายังแค่แป๊บเดียวด้วยนะครับนี่ cooldown แค่3วิเองนะผู้ชม แต่ว่าที่มันเด็ดนะครับก็คือเจ้า skill ชุบชีวิตตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปโจมตี monster ที่เป็นเผ่า demon แล้วก็ undead ได้ด้วยนะครับโดยเขาบอกไว้ด้วยนะครับว่าการใช้ skill ชุบชีวิตโจมตี monster เนี่ยจะเท่ากับการปล่อย skill turn undead เลยทีเดียวท่านผู้ชมโอ้ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมผมไม่แนะนำให้เอา skill ชุบตัวนี้ไปบอท monster นะเพราะว่าการใช้ skill ชุบชีวิตตัวนี้1ครั้งเนี่ยท่านผู้ชมเราจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้า Blue Gram 1เม็ดด้วยนะครับเอาล่ะทีนี้มาถึง skill สุดท้ายแล้วนะครับก็คือเจ้า skill Sand ตัวนี้เลยท่านผู้ชมหรือว่า skill heal นั่นเองซึ่งเจ้า skill heal ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น skill heal ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะนอกจากจะ heal เพื่อนในปาร์ตี้ได้แบบเป็นหมู่คณะแล้วเนี่ยเขายังสามารถเอามาทำ damage ให้กับ monster ที่เป็นพวก undead แล้วก็ demon ได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็น skill heal หมู่นั่นแหละแล้วก็เป็นการทำ damage หมู่ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปทดสอบ skill ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะสงสัยแล้วนะครับบอกโหพี่ทำไมบาง skill ของพี่เนี่ยโอ้โหแต้ม skill ก็เหลือแล้วไม่ up level skill ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยวะเนี่ยอย่าง skill ชุบนี่ก็อัพแค่เลเวล1เอง Sand นี่ก็เลเวล5โอ้โหทำไมไม่อัพ skill เยอะๆคือผมต้องบอกงี้นะท่านผู้ชมว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยการอัพ skill นะครับมันจะขึ้นอยู่กับค่าการ cooldown ของเราด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น skill ชุบชีวิตตัวนี้ก็แล้วกันตอนนี้เนี่ย skill ชุบชีวิตของผมนะครับมี cooldown คงที่ก็คือ cooldown ที่เราไม่สามารถลดมันได้เนี่ยอยู่ที่3วินาทีส่วน cooldown แปรผันเนี่ยคือ cooldown ที่เราสามารถไปลดมันได้นะครับอยู่ที่14วิแต่ของผมเนี่ยเห็นไหมมีสีเขียวด้วยนะครับก็คือลบไปอีก14วิเท่ากับว่า14ลบ14ก็เหลือ0นั่นเองท่านผู้ชมโดยเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่ cooldown 3วินาทีที่อยู่ด้านล่างเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับผมลองกดอัพปาบเข้าไปเห็นไหม18วิลบ 14.4 นะครับอันนี้เหลือเศษเพิ่มมาแล้วเราก็ต้องเอา3วิด้านล่างเนี่ยไปบวกกับเศษที่มันเหลือด้านบนนะครับเท่ากับว่า cooldown ของ skill ตัวนี้เนี่ยมันก็ยิ่งยาวนานเข้าไปใหญ่เลยนะครับยิ่งถ้าอัพเพิ่มไปอีกนะปาบปาบปาบโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่า cooldown ขนาดนี้เนี่ยแทบไม่ต้องเล่นกันแล้วนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมแนะนำเลยว่าการที่เราจะอัพ skill ไหนก็แล้วแต่นะครับให้เราดูที่ค่าลด cooldown ของเราที่ด้านบนนะครับพยายามให้มันหักลบกันเนี่ยแล้วมันเหลือศูนย์แบบนี้นะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ที่ผมไม่ได้ใช้กันบ้างดีกว่านะครับว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้บ้างนะครับโดยเริ่มจาก skill class 1ก่อนเลยนี่เจ้า skill heal ตัวนี้นะครับทำไมถึงไม่ได้ใช้ ซึ่งผมบอกเลยนะฮะว่าแค่ skill heal เดี่ยวตัวนี้นะครับ cooldown เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ cooldown 2วินาทีนะครับแล้วก็ยังมี skill Sand ตัวนี้อีกนะครับเป็น heal หมู่ cooldown 3วินาทีท่านผู้ชมบอกเลยว่าแค่ heal 2ตัวนี้เนี่ยมัน cooldown กันทันอยู่แล้วนะครับคือสลับใช้ได้ต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะครับฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมไม่จำเป็นเลยที่ผมจะต้องเอาตัวนี้เข้ามาแทรกมันนะฮะและที่สำคัญเนี่ยเจ้า skill heal ตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถเอาไปทำเป็น skill โจมตี monster ได้นะ พอจะนึกออกไหมเพราะว่าไอ้เจ้า heal ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไว้นะครับว่าเอาไปโจมตี monster ที่เป็นพวก undead แล้วก็ demon ได้ด้วย แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วอันต่อมานะครับนี่เจ้า Holy Light ตัวนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังใช้อยู่นะครับแต่บอกเลยว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันเป็น skill โจมตีเดียว ถึงแม้ว่ามันจะเอา skill ตัวนี้เนี่ยไปตี monster ตัวอื่นที่ไม่ใช่ demon หรือ undead ได้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการฟาร์มของพระเราก็ตีแต่ monster undead อยู่แล้วนึกออกไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้า Holy Light ตัวนี้ที่เป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับถ้าเอามาเทียบกับ heal ที่เป็นโจมตีเดี่ยวเหมือนกันเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้า skill heal ตัวนี้มันแรงกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูด้วยนะ ว่าถ้าโจมตี monster undead นะครับระหว่างใช้ skill heal นะครับนี่อัพเต็มทั้ง 2 อันเลยเนี่ยกับ Holy Light นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอัพอันล่างให้เต็มทั้งคู่เลยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนมันแรงกว่ากัน และนอกจากนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็ยังมี skill กลุ่มนะครับ Signum ตัวนี้ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยการไปปล่อย bot ผมมี skill โจมตีถึง 3 skill เลยนะท่านผู้ชม skill ที่1เนี่ยก็คือ skill heal ตัวนี้นะครับส่วน skill โจมตีอันที่2เนี่ยก็คือ skill Sand ตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชม sand ลงพื้นนะครับได้ทั้งโจมตีหมู่ด้วยแล้วก็ heal ตัวเราเองไปในตัวด้วยนะครับส่วน skill ที่3เนี่ยก็จะเป็นเจ้า Turn Undead ตัวนี้เลยท่านผู้ชม เรียกได้ว่า3 skill นี้เนี่ยมัน cooldown กันทันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปิดมอนค่อนข้างไวด้วยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้พวก skill โจมตีกลุ่มนะครับอย่างตัวนี้ผมก็ไม่ได้อัพมาใช้นะครับแล้วก็นี่พวก Signum ก็ไม่ได้ใช้ Holy Light ก็ไม่ได้ใช้นะครับส่วนอันต่อมานะครับนี่เจ้า SP ตัวนี้นะครับ Recovery มันจะมี SP Recovery อยู่ 2 ตัวนะ ก็คือเป็นตัว Passive ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัว buff นะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อัพเลยท่านผู้ชม เพราะในส่วนของการ Recovery SP เนี่ยตัวผมเองมันรีทันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าต่อให้กดยาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ผมจนลงเลยนะครับ ดูดิเงินเหลืออีก 5 ล้านกว่านะครับ ฉะนั้นแล้วเรื่อง SP เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของเจ้า skill ตัวนี้นะครับ นอกจากมันจะรี SP ให้กับเราแล้วเนี่ย มันยังมีเพิ่ม damage bonus ให้กับเราด้วยนะครับ อัพเต็มเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 300 แต้มนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่แค่ 10 วินาทีเท่านั้นนะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ย 30 วิ แล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไอ้ skill ตัวเนี้ยช่วงเลเวลน้อยๆ มันก็จำเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าได้ Attack เพิ่มมา 300 แต้ม แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปนานๆแล้วนะครับ Magic Attack เนี่ยปาเข้าไป 3-4 พันแล้วเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าไอ้300 แต้มตรงนี้มันก็ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมผมก็เลยเลือกที่จะไม่ไปเสียค่า skill point กับเจ้า skill ตัวนี้นะครับ ทีนี้อันต่อมานะครับเจ้า skill ตัวนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็น skill buff ที่ค่อนข้างจำเป็นนะ เพราะว่าเวลาเราลงพวก Guild War นะครับหรือว่า KVM หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องไปสู้กับผู้เล่นอื่นเนี่ยเจ้า skill นี้มันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยมันช่วยคนในปาร์ตี้ได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับเพราะมันจะเพิ่มในส่วนของพลังป้องกันให้กับเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ทั้งการเวทการกายภาพนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือใช้งานได้ 10 วินาทีนะครับแต่ว่า cooldown 40 วิ ซึ่งเอาจริงๆแล้วท่านผู้ชมคือผมเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลง KVM นะครับแล้วก็ไม่ได้ลง Guild War เพราะมันยังไม่เปิดด้วยนึกออกไหมส่วนในการลง100ชั้นนะครับหรือว่าการลง dungeon อะไรพวกนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นไอ้เจ้าตัวไคลี่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันใช้พออยู่แล้วผมก็เลยยังไม่ได้อัพเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับซึ่งอนาคตถามว่าต้องใช้ไหมบอกเลยว่าต้องใช้แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วน skill อันต่อมานะครับนี่เจ้า buff ตัวนี้เลยมันบอกว่าจะทำให้เราและเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยเปลี่ยนจากการโจมตีธรรมดานะครับเป็นธาตุ Holy ซึ่งบอกเลยว่าไม่จำเป็นเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปอัพมันก็ได้นะครับแล้วก็เจ้า skill เสริมตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสร้าง barrier อีกเหมือนกันท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นการบล็อกการโจมตีนะครับ3ครั้งด้วยกันซึ่งผมบอกเลยนะฮะว่า skill ตัวนี้ก็จำเป็นต้องใช้นะครับแต่ว่าเขาจะใช้ในส่วนของพวก Guild War พวก KVM กันนะครับฉะนั้นแล้วนี่เจ้า skill ตัวนี้นะครับผมจะเก็บไว้ก่อนอนาคตเนี่ยได้ใช้แน่นอนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับเอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับไม่น่าเหลืออะไรแล้วเดี๋ยวต่อมาเรามาทดสอบ skill กันดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรี skill ด้วยนะครับแล้วก็จะอัพพวก skill พวกนี้นะครับมาลองทดสอบ damage ให้ดูกันนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอรี skill ก่อนนะครับซึ่งวิธีการรี skill เนี่ยให้เรากดที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ที่เอาเมาส์วงไว้นะครับกดเข้าไปเสร็จแล้วมันจะถามหาเจ้าไม้รี skill ตัวนี้นะครับซึ่งเจ้าไม้ตัวนี้เราสามารถไปซื้อในเกมได้นะก็ให้เราจิ้มมาเลยนะครับมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าซื้อที่ NPC ตัวไหนนะครับโดยราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่อันละ 5,000 เพชรชมพูนะครับนี่เราก็กดรีไปเลยครับผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบ skill แบบไม่ใส่ buff นะให้ดูแบบ pure ๆไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ heal นะครับอัดมาให้เลเวล10แล้วก็นี่ skill เสริมของ heal ด้วยนะครับจัดไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอามาใส่ช่องนี้ครับผมเสร็จแล้วนะครับก็ Holy Light ตัวนี้เลยนี่อัดให้เลเวล10เลยนะครับ skill เสริมด้วยเอาให้ max ไปเลยท่านผู้ชมจัดไปครับผมแล้วก็เอามาใส่ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบความแรงกันต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าซิกนัมกันดีกว่านี่อัดไปเลยนะครับเลเวล10จัดไปครับผมนี่เลเวล10ซิกนัมนะครับเสร็จแล้วก็มาดูที่มีตัวไหนอีกว่า skill โจมตีมีตัวนี้นะครับนี่จัดไปตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะปาบเข้าไปนะครับ max อยู่ที่เลเวล5นะครับแล้วก็นี่ลงมาเลยแล้วก็มีตัวไหนอีกเนี่ย skill มี Turn Undead ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวอัพไปสักเท่าไหร่ดีวะเลเวล10เลยก็ได้ลองดูนะครับจัดไปไหนๆมันก็10หมดแล้วนะครับก็เอาเลเวล max มันทุก skill เลยแล้วก็มาจัดที่ skill Sand ด้วยเนี่ย Sand พื้นเราก็ต้องมาเทียบ damage ด้วยนะครับเลเวล10ไปเลยครับผมจัดไปนี่ทีนี้เหลืออะไรอีกไหม skill damage นะครับ skill โจมตีไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะผมว่าโอเคคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มทดสอบ skill เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบจากเจ้า skill heal ก่อนเลยนะครับนี่จัดไปครับผมบึ้ง 26,000นะครับเดี๋ยวขออีกทีนึงฮึบบึ้ง 26,000นะครับไม่มีติด cri นะบอกไว้ก่อน skill heal ไม่ติด cri นะครับ 26,000 กว่าๆนะครับนี่เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูเจ้าซิกนัมกันดีกว่านะครับซิกนัมเท่าไหร่เอ่ยจัดไปครับผมบึ้ง 24,000 เห็นไหม heal 26,000 Signum 24,900 นะครับ ขออีกทีนึง Signum นะครับ นี่อ้าวเดี๋ยวไม่ทันได้ดูเท่าไหร่วะ Signum อึ๊บปึ้งนี่ โอ้โห 25,000นะครับ แล้วแต่ช็อตปั้งเข้าไป 25,000อ๋อ มันได้ buff <laughs> มันได้ buff attack ต่อเนื่องอยู่ข้างบน อ่ะช่างมันนะครับ นิดหน่อย ชืบปั้งเข้าไป 25,000อ่ะฮิวอีกทีนึง บึ้ม 27,000โอ้โห พอมี buff ปุ๊บฮิวแม่งก็แรงตามไปด้วยท่านผู้ชม สรุปว่านะครับฮิวแรงกว่า Signum นะครับ นี่อ่ะ ลองก่อนฮิวป้าบ 27,000 Signum 25,000โอ้โห ห่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าฮิวเนี่ยมันสามารถฮิวได้ด้วยโจมตีได้ด้วยนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดู skill กลุ่มกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากเจ้า skill ตัวนี้เลย เอ้ยเดี๋ยว skill เดี่ยวมันไม่ใช่ Signum นี่ skill เดี่ยวมันชื่อ Holy Light โอ้ยพูดผิด Signum มัน skill กลุ่มตัวนี้ นี่ปัง โอ้โห เดี๋ยวนะ โดนหมดเลยนะ แต่ว่าโดนแค่ตัวละ11,000เองนะครับ ใช่เปล่าวะ ชึบ เออจริงด้วยตัวละ11,000เองนะผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวขออีกทีนี้บึ้ม ตัวละ11,000นะครับ ทีนี้มาดูอีก skill หนึ่งนะครับปาบเข้าไป โอ้15,000ท่านผู้ชมโหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออีกทีขออีกที บึ้ม15,000กว่าๆนะครับ เกือบ16,000เลยเจ้า skill นี้นะครับ นี่ตึ้มโห11,000กับ15,000แล้วทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมมาดู skill sand ลงพื้นบ้าง ที่ผมบอกว่าผมใช้ตัวนี้แหละทำเป็น skill กลุ่มนะครับ จัดไปครับผมนี่ทั้ง heal ด้วยทำ damage ด้วยปาบเข้าไป 7,000 รัวๆท่านผู้ชม 7,000 2ทีก็14,000นะ นี่รัวๆ10 ครั้งนะครับ บอกไว้ก่อนว่าในการ sand พื้น 1 ครั้งเนี่ยจะสร้าง damage ให้ monster 10 ทีเลยนะครับ ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมแล้วมันเลือกระยะได้ด้วย นี่ จัดไปครับผมปรับเข้าไปปัง โอ้โหลายช้าแท้นี่ 7,000 กว่านะครับ 7,000 กว่ารัวๆเลยครับผม แล้วก็ฮิวไปด้วยในตัวอย่างเฟี้ยว เอาล่ะทีนี้เรามาถึงไม้ตายของเราแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้า Turn Undead นั่นเองนะผู้ชมนี่จัดไปชึบปรับเท่าไหร่ปราบโอ้โห my god 80,000 กว่า <laughs> จริงปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนึง แต่ว่าโอ้โห cooldown นานแท้ ผมไป up level ซะ max เลยนะครับ เดี๋ยวขอตรงนี้ดีกว่า นี่ใกล้ๆตัวเลือดเต็มๆนะครับ จัดไปครับผมบึ๊บโอ้โหท่านผู้ชม 88,000 my god skill เดียวตัวเดียว 80,000 กว่านะครับ นี่ขนาดยังไม่ติดแบบ one shot ทีเดียวตายนะ ถ้าติดเนี่ยเลือดเท่าไหร่ก็คือทีเดียวตายเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออีกทีนึง โอ้โห ชอบจัดเลยว่ะ นี่แซนลงพื้นด้วยมาเป็นกลุ่มๆอย่างนี้นะครับ ต้องโดนทุกตัว จัดไปครับผม โอ้โห โดนกันรัวๆละนาวเลยทีเดียว เฮ้ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเทคนิคนะครับการอัพ skill ของอาชีพพระนั่นเองนะครับซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ว่าเทคนิคในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคส่วนบุคคลนะครับใครอยากจะทำตามก็ได้ หรือไม่ทำตามก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดหรอกท่านผู้ชม แต่ว่าผมเอามาโชว์ให้ดูจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาไปฟาร์มเวลนะครับผมก็จะไปฟาร์มเวลคนเดียวนะครับซึ่งบอกเลยว่ามอนจะโหดแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมยืนฟาร์มแบบ สบายๆคนเดียวเลยนะครับส่วนใครที่จะเอาไปทำตามหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม